เดี๋ยวนี้ฮะเรามาดูแนวทางการตกแต่ง Pajero Sport Gt-Plus สองพันยี่สิบสาม กันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแบบคันนี้ก่อนส่งมอบให้พี่ต่อศักดิ์นะครับคันนี้พี่ต่อศักดิ์เลือกตกแต่งอะไรบ้างครับสิ่งที่ออกมาหน้าตาดูดีและเป็นสี two-tone ได้ขนาดนี้นะฮะอ่ะมาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะฮะราคาของรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลย และการตกแต่งด้านหน้านะครับที่เราเลือกตกแต่งให้พี่ต่อศักดิ์ก็คือชุดโลโก้ด้านหน้านะฮะปกติแล้วโลโก้ด้านหน้าจะไม่มีนะจะเป็นฝากระโปรงขาวล้วนๆนะฮะอันนี้เราติดตั้งโลโก้ของแท้ปกติแล้วโลโก้ตัวนี้มันจะอยู่ในรุ่น Elite Edition นะฮะอันนี้เราเบิกของแท้มาติดตั้งให้กับลูกค้าเลยไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะอยากจะบอกว่าของแต่งทุกชิ้นเป็นของแถมแต่เราไม่ได้แถมของไม่ดีให้กับคุณลูกค้านะครับอย่างเช่นชิ้นต่อมานะฮะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือคิ้วด้านหน้าปกติแล้ว Pajero Sport นะฮะจะเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีโครเมียมวันนี้เราทำการขัดนะฮะและพ่นใหม่นะครับโดยใช้ศูนย์สีที่ได้มาตรฐานของมิตซูเราเองนะฮะหรือว่าของโชว์รูมเราเองในการพ่นนะฮะด้านหน้าให้ออกมาเป็นสีดำแบบนี้นะฮะเพื่อตัดกับสีฝากระโปรงและสีตัวถังรถเนาะทำให้รถคันนี้มีมิติในด้านหน้าไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวใช้คำว่าหล่อมากๆเลยมาพร้อมกับชุดแต่งด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Sport Rider M ตัวนี้พี่ต่อเลือกเป็นแบบ วี สอง นะก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี ด้านล่างด้วยนะครับเวลาขับจริงนะตัวนี้ก็ติดตั้งครอบเข้าไปให้นะฮะคราวนี้เลยทำให้จากพลัสนะครับที่เป็นหน้าตาสีบรอนซ์เงินสีขาวเนี่ยปกติเนี่ยออกมาด้านหน้าเลยเป็นสีดำ two-tone ขนาดนี้แล้วที่เราเห็นแต่งทั้งหมดทั้งคันนี้บอกก่อนว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แท้ๆนะครับไม่ได้เอารถเก่ารถค้างปีมาหลอกขายและตกแต่งได้ขนาดนี้ไม่ใช่นะอ่ะเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ จากด้านข้างที่เราเห็นกันอยู่นะครับว่าความเนี้ยทุกอย่างทุกชิ้นนะฮะในคลิปนี้ชิ้นไหนที่เป็นสีดำนะคือการขัดและพ่นใหม่จากโชว์รูมมาให้หมดเลยนะครับเช่นหลังคาทั้งแผ่นครับราวหลังคานะครับเสาเอหูกระจกนะฮะขอบกระจกรากยาวถึงแถวสามเลยนี่นะฮะสังเกตปกติตรงนี้ลากมาถึงนี้จะเป็นโครเมียมแล้วพอมาตัดครึ่งคันเนาะเห็นไหมตัดครึ่งคันช่วงนี้ครับมันจะเป็นสีไม่ตัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีความเป็นโครเมียมอยู่อันนี้เราสามารถพอเราเป็นงานพ่นเนี่ยเราสามารถเลยทำให้มันแบบพ่นและมันลงตัวแบบครึ่งคันพอดีไม่มีแบบว่าหายไปหน่อยนึงด้วยความเป็นโครเมียมของขอบกระจกไม่มีนะฮะอันนี้เราจัดให้เลยแล้วก็มือเปิดนะฮะเราก็คงพ่นสีให้ได้เช่นกันนะครับสังเกตสีดำที่พ่นนะฮะยังไม่หมดเท่านั้นเรายังติดตั้งกันศาสตร์แท้นะครับตัวนี้นะของ Mitsubishi Motor ให้รวมถึงมือจับ Kevlar ติดตั้งของแท้ให้ทั้งสองชิ้นนี้เป็นของแท้นะครับเวลาเราใช้ไปในอนาคตนะฮะนอกจากมัน safety ตัวถังและสีด้วยมันจะไม่ย้อนกลับมาทำลายตัวถังและสีด้วยเวลาถ้าเกิดอนาคตมันต้องการหลุดเนาะหรือว่ามันเสื่อมสภาพเนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันไม่ดึงสีตัวถังรถออกมาแน่นอนนะฮะ และที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับที่ว่าเป็นของตกแต่งชุดแต่งเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อนะฮะแล้วก็กาบข้างตัวนี้เพิ่มมิติของรถให้มีความสมบูรณ์สมบัติมากขึ้นใหญ่มากขึ้นนะฮะและให้ความสปอร์ตที่ลงตัวมากขึ้นและรุ่นนี้ Pajero Sport GT Plus นะครับล้อขอบ สิบแปด ยางขอบ สิบแปด และล้อที่เคยเป็นสี two-tone วันนี้พ่นสีให้ใหม่ครับเป็นสีดำเงาเหมือนรุ่นไหนเอ่ยเหมือนในรุ่น Elite Edition เลยหมายความว่าคันนี้ต่อให้ออกเป็นรุ่น Plus นะครับรุ่นรองท็อปของเราเนี่ยออกไปเสร็จเนี่ยมันก็ยังเป็นอารมณ์ของตัวท็อปอยู่สามารถตกแต่งให้เหมือนหรือมากกว่า Pajero Sport Elite Edition อีกนะครับตัวนี้เราก็สามารถตกแต่งให้พี่ต่อได้ฟรีเลยนะฮะเราจัดหนักจัดเต็มให้เลยในด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูภายในของรุ่น Plus รุ่นนี้กันดีกว่าครับ สองพันยี่สิบสาม ว่าดูยังไงไม่ให้โดนหลอกนะฮะแล้วก็คันนี้ยังมีความโดดเด่นอะไรใน สองพันยี่สิบสาม ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับภายในของรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ก็ยังบอกว่าต่อให้เป็นรุ่น Plus เนี่ยภายในก็เป็นเบาะหนังให้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ด้านข้างหุ้มหนังนะฮะ แล้วก็ที่โดนช่วงของเกียร์ก็หุ้มหนังให้นะครับ ตัวนี้นะฮะยังคงเป็นเขาเรียกว่าแทบจะไม่ถอดออปชันออกเลยนะ เหตุผลหนึ่งเลย เรามีหน้าจอให้ เราเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะฮะ เราเป็นแอร์อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็มี wireless charger ให้ด้วยนะฮะ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบแปด speed นะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า มันหมายความว่าภายในเนี้ยถ้ามองแบบผิวเผินจริงๆอ่ะมันไม่ต่างจากรุ่นพรีเมียมหรือ Elite Edition เลย ยกเว้นหน้าจอผู้ขับขี่นะฮะที่มันเป็นเข็มไมล์แบบปกติเท่านั้นเอง และปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามนะฮะบางทีลูกค้าแยกไม่ออกนะฮะแล้วอาจจะทำให้โดนหลอกเอารถเก่ารถค้างปีมาขายได้นะครับวิธีเช็คปี สองพันยี่สิบสาม ง่ายมาก เราดูช่วงหัวเข่าของเรานะครับฝั่งขวาปกติแล้วถ้าปี สองพันยี่สิบสอง จะมีแค่สองปุ่มเท่านั้นก็คือปุ่มป้องกันการลื่นไถลนะฮะและก็ปุ่มโซน่าแต่วันนี้ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มคือปุ่มระบบช่วยชะลอการเบรกเวลาคุณขับรถไปนะฮะคันหน้าเบรกนะฮะแล้วเราไม่ได้เบรกกำลังจะชนนะฮะแบบในคลิปนี้นะฮะ
อุ้ย เหี้ยเอ้ย
ข้างหลัง ชนไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
ชนเหรอ
ข้างหลังไอ้ชนกันเอาผ่ากับอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเบรกเองเมื่อกี้ เขาไม่ได้เบรกนะ
เฮียข้างหลังไม่ชนเราใช่ไหม
จากในคลิปนะฮะจะสังเกตได้นะครับว่ารถช่วยชะลอก่อนที่จะชนกันข้างหน้าครับทำให้ลูกค้าสามารถเบรกได้ทันนะครับก็ฝากขอบคุณพี่ในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพราะในการทดสอบจริงๆนะครับมันจะต้องเผยจริงๆนะฮะถึงจะทำงานเนาะก็หมายความว่าระบบนี้ติดตั้งมาแล้วในรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับอีกหนึ่งระบบนะฮะล็อกความเร็วนะฮะปกติแล้วล็อกความเร็วของรุ่น Plus เนี่ยเป็นล็อกความเร็วแบบปกติก็คือเวอร์ชันหนึ่งล็อกที่หนึ่งร้อยอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านหน้าเขาขับช้ากว่าหนึ่งร้อยเราชนหมดนะฮะไม่สนนะฮะว่าคุณจะเป็นรถยี่ห้อไหนอะไรยังไงแต่วันนี้รุ่น Plus นะฮะเป็น Plus แบบ Adaptive Cruise Control แล้วนะฮะปกติแล้วจะมีอยู่ใน Premium กับ Elite วันนี้เอามาใส่ในรุ่น Plus สองพันยี่สิบสาม แล้วคุณล็อกที่หนึ่งร้อยถ้าคันข้างหน้าขับช้าคุณขับแปดสิบมันจะเหลือแปดสิบตามขับหกสิบมันจะเหลือหกสิบตามถ้าคันข้างหน้าจอดจนเหลือศูนย์คันนี้ก็ย้ำนะฮะว่ามันจอดจนเหลือศูนย์ตามนะฮะแล้วก็คันถ้าออกตัวก็ออกตัวตามนะฮะก็อันนี้ช่วยม มากๆเลยเวลาขับเดินทางไกลคุณไม่เมื่อยล้าแน่นอน แล้วก็ทำให้เวลาคุณเดินทางไกลๆเนี่ยมันทำให้คุณ save แรงนะพอไปถึงที่พักคุณจะมีเวลาไปปาร์ตี้กันต่อได้เลยนะฮะไม่ต้องเอาแรงทั้งหมดมาลงกับรถนะฮะแล้วก็พอถึงที่พักโอ้ฉันเหนื่อยฉันอยากนอนพักไม่ต้องนะคันนี้ช่วยบรรเทาการเดินทางไกลของคุณได้เป็นอย่างดีเลย และรุ่น Plus ของเรายังมีจอกลางนะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนนะฮะหรือดูหนังดูการ์ตูนได้เช่นกันนะฮะอันนี้ก็คือภายในของรุ่น Plus สองพันยี่สิบสามนะฮะที่จัดหนักจัดเต็มมาให้กับคุณลูกค้าอ่ะต่อไปเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ก็จากที่ภายในเมื่อกี้ที่เราทราบถึงสเปคแล้วนะครับบอกว่าเลยว่ารุ่น Plus เนี่ยเทพมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับตัวนี้นะก่อนที่ไปดูแนวทางการตกแต่งกันดูก่อนเลย Plus นะฮะบางทีลูกค้าเข้าใจผิดว่าเอ้ยมันเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะย้ำอีกทีนึงมันเป็นรุ่นรองท็อปของเรานะฮะรุ่นท็อปคือรุ่นพรีเมียมนะฮะและรุ่นที่เหนือกว่าท็อปคือรุ่น Elite Edition รุ่นนั้นน่ะคือพื้นฐานมาจากรุ่นพรีเมียมนะอ่ะรุ่น Plus นะฮะก็เลยทำให้เรามีระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่สามารถเปิดปิดได้ถึง สี่ แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกดที่ตัวฝาท้ายเองนะครับกดที่รีโมทนะฮะ kick sensor ก็ได้นะเผื่อบางทีคนถามว่าเอ้ยติดติดไอ้เจ้าอ่าเป็น Plus เนี่ยมันมี kick sensor ไหมมีนะฮะอ่าแล้วก็สามารถกดจากในรถได้เช่นกันนะฮะตัวนี้เรามีติด สี่ แบบเลย แต่ถ้าเป็นพรีเมียมกับ Elite นะครับจะสามารถเปิดปิดได้ ห้า แบบอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือแอปพลิเคชันใน Mitsubishi Remote นั่นนะฮะที่ว่าต้องลงกับโทรศัพท์เนาะอ่ะตัวนี้นะฮะที่เราเห็นสีแดงอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นชุดพรม หก ดี นะครับอันนี้พี่ต่อเลือกเป็นดำด้ายแดงนะแล้วก็ติดตั้งฝาท้ายด้วยรวมถึงกันรอยฝาท้ายด้วยนะครับอนาคตนะเผื่อว่าณวันนี้เราก้าวขึ้นลงนะฮะก็จะไม่ไปโดนตัวถังและสีรถนะครับก็ safety ไว้ฮะให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะฮะแล้วชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์เอ็มนะครับด้านหลังที่คุณลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับวันนี้เลือกเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะครับท่อเหลี่ยมคือไงมันเป็นสี่เหลี่ยมผมเลยเรียกท่อเหลี่ยมแบบง่ายๆนะครับเราจะได้เข้าใจกันได้ง่ายที่สุดนะฮะและคิ้วมือเปิดตัวนี้นะครับเปลี่ยนอันใหม่ให้ถอดอันเก่าใส่เป็นแบบครอบนะครับแล้วมีอักษร Pajero Sport ให้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแนวทางการตกแต่งพ่นสีครึ่งคันเก็บงานโครเมียมนะครับพร้อมชุดแต่งสปอร์ตไรเดอร์เอ็มและก็ติดตั้งของแต่งของแท้นะฮะแล้วก็รวมถึง accessory ยิบย่อยต่างๆนะครับตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตกแต่งให้กับลูกค้าได้ฟรีเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเพิ่มนะฮะและที่เห็นอยู่อย่างนี้นอกจากฟรีแล้วนะฮะของแต่งที่เราเห็นยังมีฟรีน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องไส้กรองนะฮะตัวนี้เราก็แถมให้กับคุณลูกค้าเลยนะมันเป็นสิ่งของที่มองไม่เห็นนะเวลาเราเอารถเข้าศูนย์เนี่ยห้าปี หนึ่งแสนกิโลนะฮะระยะเวลาทั้งหมด สิบ ครั้งเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยในการเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับย้ำว่าของเหลวนะอ่ะตัวนี้นะฮะและรถที่มามาส่งมอบเนื่องจากแถมเยอะเหลือเกินนะฮะแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นนะฮะรถคันนี้รถ test drive หรือเปล่ารถเก่ารถค้างปีหรือเปล่านะฮะก็การันตีนะฮะผมทำช่องนี้มา ห้า ปีแล้วนะฮะก็ยืนยันครับถ้าใครได้รับกับรถค้างปีมาคอมเมนต์ด่าผมได้เลยนะฮะก็ยืนยันครับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสาม แน่นอนนะฮะไม่ใช่เป็นรถเก่ารถค้างปีมาหลอกขายแล้วมามาแต่งเยอะๆนะฮะแล้วก็ทำให้เราดูว้าวนะไม่ใช่นะฮะเรายังคงมาตรฐานให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากพิมพ์สองสามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เบสขอตัวไปก่อนและสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.